สวัสดีครับเป็นเพจซ้งเทอร์โบนะครับ ส่งงานวันแม่ครับ 12 สิงหานะนี่ส่งงานครับ เป็นคันนี้เป็น All New Chev 6 เกียร์นะฮะมาทำชุดอินเตอร์ งานขึ้นสดเลยนะครับนี่ ลูกค้ามาประมาณเกือบบ่าย 2นะครับนี่มาใส่เทอร์โบ f55 V Step มานะครับเขาหล่อ ชุดอินเตอร์สวยๆนี่ขึ้นงานให้สดๆเลย แต่คันนี้ไม่เสร็จแล้วโฟตอน อ่ะขอฟังเสียงหน่อย คันนี้ลูกค้าจูนโบเดิมมานะครับเดี๋ยวไปเก็บงานใหม่นะครับของช่างจูนนะฮะไปเราไปวิ่งกัน มาครับมาดูกันฮะ ว่าติด boost เท่าไหร่อ่ะเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งติด boost อยู่ 1,600นะครับ เกียร์สอง ว้าว 1,400ก็ติดแล้วไป boost 35นะครับ boost 35ไม่มีควันนะครับ เป็นไงพี่
สุดยอดเลยครับ
เป็นไงครับ
โอ้ มันมากมันมากเลย
ได้ไหมได้ไหม
ดึงหนักมากเลย
<laughs> ของเดิมเป็นไงครับ
โอ้ของเดิมไม่ดึงขนาดนี้เลยครับเฮีย
ไม่ดึงขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่มีดึงเลยครับของเดิมครับ
<laughs> ไม่ค่อยมันใช่ไหม
ใช่โอ้นี่ไม่เคยนั่งรถตัวเองอย่างนี้ด้วยนะครับเฮีย
ตอนนี้ตั้งใจมาใส่ปาก44 46ใช่ไหมฮะ
46ใช่ครับ
น้าแนะนำเป็น F5
ครับใช่นะเนี่ยผม
หัวรอรอบซะด้วย
ใช่ครับ
<laughs> รอไหมครับ
ไม่รอเลยเฮีย
<laughs> มาเดี๋ยวดูอีกคลิป
โอเค
อ่ะเอาเลย
ผมนอนคิดมาหลายวันมากที่
ลองคลิปอะไรวัน
ได้เลือก
ดูหลายคลิปใช่ไหมฮะ
มา ใช่ครับดูมาหลายคลิปมากคลิปเก่านะเนี่ยผมย้อนดู
<laughs>
กับทุกคลิปเลยครับผม
ครับ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง
ว่าเลือกที่ไหนดี
ใช่ครับเลือกที่ไหนดี
แต่ดูมาหลายร้านแล้ว
ใช่ครับ
ดูมาหลายร้านแล้ว
ครับ
ลูกค้า FC ที่ไหนครับเนี่ย
บางใหญ่ครับผมครับบางใหญ่ครับ
บางใหญ่นะโอเคมาลองกัน ถนนลื่นนะครับ
แล้วเสียงได้ด้วยนะ
<laughs> เสียงได้ไหม
เสียงได้ด้วยนะ
เสียงนี้เลยใช่ไหมเสียงหวานหวาน
ใช่ครับ ครับเสียงหวาน
เนี่ยครับ
ลูกเดิมอ่ะผมไปทำวิทย์มา
อ๋อ อยากแต่ว่าทำวิทย์มันก็ไม่ได้ดึงขนาดนี้
ใช่ไม่ดึงไม่เกี่ยวกันครับ
นะครับ เนี่ยนะครับ FC ที่ แต่ก็ดูมาหลายคลิปนะครับลูกค้าดูมาหลายคลิปมากนะครับก็ว่าตัดสินใจว่าจะทำที่โน่นที่นี่นะฮะน้าก็ขอคุยหน่อยนะครับพอดีเขาถูกใจของเขานะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ก็ถูกใจของเขา ก็ดูมาหลายคลิปหลายร้านว่าตัดสินใจตรงไหนดีค่ายนู้นค่ายนี้นะครับ
ใช่ครับ
แต่อะไรไม่รู้โดนใจดูเมื่อเช้าคลิปเด้งมาเลย
มาเลย
<laughs> โอเคนะครับ ถ้าเลือก FC ถูกใจนะครับ มาได้เลยนะครับ New Chev นะฮะ น้าจัดให้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา ถ้าไม่ลื่นนะ
โอ้โหถ้าไม่ลื่นนะจริงๆนะ
<laughs> โอเคครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้าด้วย คลิปอาจจะยาวหน่อย สวัสดีครับ